ใครที่มาเที่ยวอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี แนะนำสองวัดนี้ฮะอยู่ใกล้ๆกัน มาชมโบสถ์เก่าโบราณอายุหลายร้อยปีครับ ที่วัดเกวียนหัก และวัดตะปอนใหญ่ โบสถ์ได้สร้างขึ้นสมัยอยุธยาตอนปลาย สมัยพระเจ้าตากสินมหาราชนู่นแหละครับ ของดีเมืองจันทร์นั้นมีมากมายนอกจากทะเลและผลไม้ ทุเรียนเงาะ มังคุดแล้ว ก็ยังมีวัดวาอารามที่เก่าแก่มากมาย มาเที่ยวกันนะครับ จันทบุรี
สวัสดีครับทุกคนทำงานกับเที่ยวเรื่องเดียวกันครับ ดูฮะ ผมอยู่กับผมครับหนึ่งกิโลพัน มาชมของเก่าที่ขลุงฮะ จันทบุรีนี่เมืองเก่าจริงๆ ดูครับโบสถ์เก่า อันนี้วัดเกวียนหักฮะ
รุ่นใหม่ๆเลย
มีวัดเก่าๆหลายที่ฮะที่นี่ ที่ตอนนี้ผมอยู่ใต้ต้นกระท้อนยักษ์ อยู่ข้างวัดนี่ครับ โอ้ดีร่วงลงมาครับลุงออสได้หลบนี่ฮะ ลูกก็ใหญ่ไงครับเสียดายนะครับเนี่ย นี่ฮะ วัดแต่ละวัดก็หลายร้อยปีสมัย นู่นแหละฮะอยุธยานะครับไม่ต่ำกว่า200 ปีครับแต่ละที่
เนี่ยอ่ะเนี่ยกินได้เลยร่วงใหม่ๆเนี่ย
ดู ลุงออสครับ เก็บนู้นตกลงมาแล้ว
นี่เพิ่งร่วงเมื่อกี้
ไปดูครับว่าเปิดโบสถ์ไหม
ไม่เปิด
ตามที่เขาปิดป้ายไว้ก็ภาพเขียนสีด้านในก็ ยังหลงเหลือนะฮะเก่า
ฝั่งนี้มีเกวียนเก่าด้วย
นี่ฮะ
เกวียน รุ่นเป็นร้อยปี
รอบๆบริเวณวัดเกวียนหักนี่ก็ มีอาคารเก่าหลายอาคารฮะมีศาลาการเปรียญเก่า สวยฮะ ส่วนโบสถ์หลังใหม่ก็อยู่ ตรงนู้นฮะ บรรยากาศร่มรื่นครับที่นี่ เมืองจันทร์อำเภอขลุง ดูครับ ชมรอบๆก็ร่องรอย ได้รับการบูรณะแต่เสียดายครับโบสถ์ไม่เปิดครับ เนี่ย ภาพเขียนสีก็ยังเหลืออยู่ นิดหน่อยฮะ วัดเกวียนหักครับ สวยงามครับ เสมาไม่เห็นนะครับเห็น แต่ละมุมเป็นก้อนหินครับผม นี่ฮะวางแทนเสมาไว้ ด้านข้างก็จะมีเจดีย์ รอบฮะ ทั้งสี่ด้าน แล้วก็มีด้านนอกด้วย เก่าครับต้นกระท้อนต้นที่เห็นนี่เลย ใหญ่มากครับต้นกระท้อนดกแล้วร่วงลงมา เต็มไปหมดครับ
เกวียน
นี่มุมด้านหลังครับ ด้านหลังนู้นก็เป็นศาลาไม้เก่านี่ก็มีต้นจันทร์ฮะ ลุงออสก็ไปเก็บจันทร์สุกพอดี วัดเกวียนหักเขาก็เลยทำเกวียนไว้นะครับนี่ โอ้ครับเกวียนลุงออส
เอาที่ไปใส่ไว้ในเกวียนมันเลยไม่สวย
ครับผม ลุงออสก็ สมัยก่อนลุงออสก็ใช้พวกนี้แหละฮะสัญจรไปโรงเรียน
ผมจะอยู่ข้างหน้านี่ ผมเป็นตัวลาก
<laughs> โอ้โห นี่ครับจำลองไว้ครับ วัดเกวียนหักครับ
เขตโซนนี้ก็นักเรียน
ด้านข้างนี่ก็เป็นโรงเรียนนะบ้านพักครูแล้วก็อาคารเรียนก็เป็นแบบเก่าครับ นึกถึงอาคารเรียนที่ผมเรียนสมัยโบราณก็ประมาณนี้ฮะ แต่มันไม่ได้รับการบูรณะ ก็พังไป นี่ฮะดู
โอ้ดูหญ้าดิ
ไม่ได้เปิดฮะถ้าเสียดายครับมาไม่ได้เปิด
ดูหญ้าดิ
ที่ตรง โบสถ์ฝั่งนี้ก็สวยนะครับ โบสถ์ หน้าบันทำได้สวยงามมากครับ
อุ้ยไก่ป่าไก่ป่า
ท่าน พระอาจารย์ท่านกำลังทำความสะอาดรอบๆโบสถ์อยู่
เนี่ยนะป่าชัดๆเลย
หน้าบันก็จะเป็น กระเบื้องดินเผาฮะพวก กระเบื้องชามสังกะโลกฮะเป็นลวดลาย สวยงามครับ โบสถ์ด้านข้างวัดเกวียนหักนี่ก็สวยงามครับ บริเวณวัดหลวงพ่อท่านขยันครับตัดหญ้าร่มรื่นมาครับ แล้วก็คงต้นไม้เก่าไว้ เนี่ยฮะ มีต้นมะขามยักษ์ต้นโพต้นไทรนี่ ต้นใหญ่มากครับ วัด ข้างวัดก็เป็นโรงเรียนฮะให้เด็กกำลังเปิดเพลงน้องแนงน้องแนงกัน อนุบาลไอเขาเรียกว่าปฐมวัย ก่อนปฐมวัย ตอนนี้เด็กๆกำลังหลับอยู่แล้วก็โรงเรียนผู้ใหญ่ก็ฝั่งนู้นฮะ มีบ้านพักครู โบสถ์ ของวัดเกวียนหักก็ทำไว้สวยงามครับ โบสถ์ใหม่ โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปต่ออีกวัดหนึ่ง ใกล้ๆกันนี่แหละ นี่ครับ อีกวัดหนึ่งครับไม่ไกลจากวัดเกวียนหัก คือวัดตะปอนใหญ่เดี๋ยวผมดูก่อนทางเข้าทางไหน เข้าทางโน้นครับเดี๋ยวไปเข้าทางนี้ก็ได้ผมว่านะครับผมก็เป็นชุมชน อยู่ห่างกันไม่ถึง5 กิโลครับ กลับมายังขึ้นกับตำบลเกวียนหักอยู่ฮะ วัดสวยมากครับวัดเกวียนหัก นี่ฮะ ไฮไลท์เลยครับตรงนี้ วัดตะปอนใหญ่ เข้าไปเลยครับเพื่อนๆ ที่นี่ก็เก่าแก่เป็นหลายร้อยปีครับวัดตะปอนใหญ่ ครับอยู่อำเภอขลุงจันทบุรีนะฮะ บริเวณรอบๆวัดครับ มี ศาลาไม้ครับกำลังทำ สวยงามครับ ต้นไม้แต่ละต้นก็เก่าแก่นะต้นเบลอล่า เดี๋ยวไปดูโบสถ์เก่าครับ ที่นี่เขา เปิดให้ชมนะครับที่ผมดูรีวิว เนี่ย โบสถ์เก่าคู่กับโบสถ์ใหม่ทางนู้นครับ
ได้ยินเสียงกบสายไม้รบกวนนิดหน่อยครับช่างเขากำลังทำงาน ใส่ไม้ทำอาคารอยู่ครับ
ตรงนี้ก็เป็นวิหารพระพุทธเมตตาหลวงพ่อสำริดผลครับ นี่ฮะ ดูศิลปะครับ กึ่งไทยกึ่งจีนฮะข้างบน สังเกตนะครับ เนี่ย ร่วม200 ปีครับที่นี่ ส่วนโบสถ์ใหม่ด้านหลังนี่ก็สวยงามอลังการครับใหญ่มากครับ เข้าไปดูครับ วัดตะปอนใหญ่ก็เดิมก็คือ เรียกว่าวัดโพธารามครับสร้างเมื่อพ.ศ. 2290 ครับ สมัยอยุธยาตอนปลายนู่นนะครับ ดูฮะ ของเก่าเมืองจันทร์นี่สุดยอดจริงครับ เมืองจันทร์เมืองขลุงนี่ เมืองแหลมสิงห์มีประวัติศาสตร์ฮะ ไม่ใช่มาเที่ยวทะเลอย่างเดียวครับอย่างอื่นก็มีครับที่นี่ ของเก่า ดูฮะ สวยงามครับ บริเวณด้านในครับ หลวงพ่อสำริดผลครับ ลุงออสก็ ขอก่อนผมนะครับนี่
ไหน
ที่นี่เปิดโบสถ์ฮะที่วัด แล้วพระพุทธรูปจำลองของหลวงพ่อสำริดผลนี่ก็เต็มฮะอยู่ในโบสถ์นี่แหละ เก็บไว้ในโบสถ์หมดเลย ที่สร้างขึ้นมาใหม่เพื่อบูรณะ ปฏิสังขรณ์วัดใครมาบูชาก็ได้นะครับ ที่วัดก็ จะมี รอยพระพุทธบาทจำลองครับผมที่นี่ แต่อันนี้ก็2425นะเก่าท่านก็ใส่ตู้ไว้ เนี่ย ตู้ก็พัง เนี่ยดูฮะ รอยพุทธบาทจำลองครับ โบสถ์ก็สร้างติดชิดกันกับโบสถ์ใหม่เนี่ยฮะ เนี่ย ทางเหนือก็เรียกวิหารน้อยนะแต่นี่มันเป็นโบสถ์โบราณแล้ว มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ
กระเบื้อง
แนะนำเลยครับเพื่อนๆ ลุงออสการันตีครับ ที่ขลุง
ต้องวัดเกวียน
โอ้โหวัดเกวียนหัก แล้วก็ที่นี่เลยครับวัดอะไรนะครับ วัดตะปอนใหญ่ครับ นี่เก่าๆครับหลวงพ่อสำริดผลอยู่ด้านในนี้ครับ
สมัยอยุธยา
อยุธยานู่นแหละครับ แต่ละวัดที่นี่ก็เก่าแก่ครับที่ ไปมาสองวัดเนี่ยแนะนำเพื่อนๆเลยฮะ มาขลุงก็ วิ่งเข้ามาเส้นในครับปัก หมุด GPS ดูครับ ก็จะมา วัดสองวัดนี้ได้ โอเคครับเพื่อนๆทำงานกับเที่ยวเรื่องเดียวกันครับบ๊ายบาย